เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ช่างนะครับ ที่เขาทำเทอร์โบนะ ว่าหมดเท่าไหร่
05 นี่005ราคานู้นล่ะ 04 04กับ05แตกต่าง
งบประมาณเท่าไหร่ช่าง
ดูเลยดูเลย ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดู
ช่างงบประมาณเท่าไหร่เนี่ย อยากรู้แล้วอะ
อันนี้คือ05อันนี้อะไรนะนี่คือ05
พังพัง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น หยอกหยอก ช่างงบประมาณเท่าไหร่เนี่ย10,000 กว่าบาท
อันนี้หมื่นกว่าบาทเลยนะ อันนี้ประมาณ16,000 17,000
อ่ะไอ้พวกนี้มาเชื่อมเอาเองบ่ ทำเองทุกอย่าง
โอ้ นี่ติดมากี่ปีแล้วนี่
ไม่ถ้าให้เอามาติดตั้งเนี่ยเท่าไหร่งบ 17,000ใช่ไหม 17,000เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ไอ้ตัวเดียว เล่น
เอ๊ะน้ำมันสดไหม
อันนี้
บ่
อันนี้ซ้ายเลย นี่
ประมาณ 17,000ครับ
17,000
18,000เอารถมาติดตั้งได้เลยครับ แถวไหนอ่ะ แถวไหนอ่ะ แถวนี้วะแถวพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ บ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ดูจระเข้
อ๋อจระเข้มาก
มาด้วย
เอ้ยไม่มาไกลเลย ไกลไหม
นี่ชื่อ
อ๋อ
เท่าไหร่4,500 3,500ไม่ก็ใส่4,500จะได้2,500เลย
เดี๋ยว ไหนไป สุดยอด L5018 ครับ ตัวนี้ก็ติดเหมือนกัน ถือว่า เพิ่มความแรงหรือว่า ให้คนขับสบายขึ้น ไม่ต้องออกกำลังขาเยอะ แต่โซนอื่นเขาทำกันเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าผลเสียมัน เกิดยังไง เดี๋ยวถามช่างมัน ช่างใส่ไปปุ๊บมันเครื่องมันจะเป็นอะไรไหม
เปลี่ยน ไม่เป็นต้องเปลี่ยนระยะไอเปลี่ยนถ่ายตามระยะมัน
ไม่เป็นหรอ อ๋อต้องเปลี่ยนไทย
แต่เปลี่ยนก่อนเนิ่มประมาณก่อนถึง50 ชั่วโมงนี่เปลี่ยนออกไปก่อนเลยน้ำมันเครื่อง
อ๋อถ้าเราใส่เทอร์โบปุ๊บต้อง
ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะกำหนด
ก่อนระยะนิดนึงประมาณ 50 ครับผม
อ๋อก่อนระยะนิดนึง ถ้าปล่อยไว้พังหมด
ถ้าปล่อยไม่เปลี่ยนนี่ก็พวกวาล์วอะไรไปหมดอ่ะ
อ๋อ
มันสึกหรอ
เขาถามเขามีคนถามผมบอกว่าถ้าใส่เทอร์โบดูแลยาก
โอ้แน่นอนเลย
ไม่ยาก
ใช่ไหมก็เหมือนรถทั่วไปรถธรรมดา
เออมันก็เป็นผลเสียเหมือนกันนู้
แต่
ของเราต้องถ่ายแต่
แต่เปลี่ยน
ของเรา 3 ปีแล้วไม่เคยถ่ายนะ
ให้เดิม
<laughs>
ตามระยะวะ
เครื่องเดิมไม่มี
ตามระยะแต่ของเรา3 ปียังไม่เคยถ่ายเลยนะ
แต่เปลี่ยนต้องเป็นเกรดอะไร CFC มีทะเบียน
ถ้าใครจะติดตั้งเทอร์โบนะต้องมาศึกษาก่อนครับไม่ใช่คุณติดไปแล้วคุณไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่อง เจ๊งนะ แต่ว่าเครื่องคูโบต้าของเขานี่แน่นอนครับทนมากแต่นี่ดัดแปลงมาใส่ แล้วแต่คนชอบครับแต่เราไม่ ไม่ชอบเราแบบเดิมๆ เนี่ยตัวนี้มันไม่เคยแตกดีเลย แต่ของเราแตกบ่อยซีล โอ้ดอกยางเขาไหม
ไอเดิม
เนี่ยไถนานต้องดอกยางแบบนี้
อันนี้